ขอฝากสำเนียงเป็นเสียงเพลงลอย ลมมา ถึง Kuanphana สาวบ้านป่าตำบลหินซ้อน
ครับตอนนี้ก็ได้เวลารับประทานอาหารแล้วนะครับแหม วันนี้ครับ ขาหมูพะโล้ โอ้โหของโปรดเลยทีเดียวนะครับผมเป็นมื้อกลางวันนะฮะแหม เยี่ยมเลย แหม มาทานด้วยกันครับ อร่อยมากเลยนะฮะ
เนี่ย ครับผม สวัสดีครับผม รามินหอมพะวงนะฮะ กับ ทานข้าวด้วยกันมื้อกลางวันนะครับผม ที่ สวน Kuanphana Garden นะครับ ตอนนี้ยังใช้ทาราโมเดลไม่ได้นะครับเพราะว่าในสระไม่มีน้ำ นะครับ อากาศดีครับช่วงนี้ จะเป็นหนาวลมหนาวมาแล้ว ก็จะเกิดความแล้งนิดหน่อยครับ ก่อนหน้านี้นี่ ฝนมาพายุเข้า ต้นแคนานี่ ยังไม่ฟื้นเลยนะ ครับผม วันนี้ก็เอากุหลาบนะครับกุหลาบ มาลง แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไล่ปลูกไปว่าจะปลูกได้แค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวก็ต้องดู ศักยภาพของตัวเอง <laughs> ว่าปลูกได้แค่ไหนนะครับเพราะว่ามาเดี่ยวนะฮะช่วงนี้มาเดี่ยว คุณราเมศเขาก็ติดภารกิจนะครับไม่สามารถที่จะมาได้ นะครับผม ก็สบายๆครับ ที่ของเรา บอส Kuanphana ก็ กำชับมาว่า เราใช้ วิธีการ ทำไปเรื่อยๆไม่รีบร้อน มีเวลาอีกหลายปีนะครับ ที่จะทำ สวน Kuanphana Garden เนี่ยให้เป็นสวนสวรรค์ให้ได้ ก็ต้องหา รูปแบบ นะครับหา วิธีการว่า เราจะทำให้พื้นที่เนี่ย ดูเป็นสวนสวรรค์ได้ยังไงตรงนี้สำคัญมาก เมื่อคืนรามินก็ออกแบบ เขาเรียกว่าอะไร สวนหินนะครับเพราะว่าเรายังขาดสวนหินนะฮะ น้ำตกเราแคนเซิลนะครับเพราะว่า สระน้ำเรามีเยอะแล้วนะครับเรามีน้ำเยอะมาก เราก็ตัดน้ำตกไปนะครับเพราะว่า ที่ไหนที่ไหนก็มีน้ำตกนะครับ ก็เลยอยากจะทำสวนหินที่เป็นสวนหินสีขาว เพราะว่าหินเรามีเยอะมากในพื้นที่นะครับเอามาใช้ประโยชน์นะฮะ ก็เลยไปได้ ท้ายที่ที่เราตั้งใจไว้ตอนแรกว่าจะทำลำธารเราไม่ทำแล้วลำธารน้ำตกนะฮะเรายกเลิกเราเปลี่ยนเป็นสวนหินนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาสวนหินเป็นยังไงนะฮะเพราะว่ารามินเนี่ยได้เขียนแบบไว้แล้วเมื่อคืนนี้ เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ครับผมเดี๋ยวได้ชมนะครับ ผมให้ดูนะครับว่า เราเปลี่ยนลำธารเนี่ยเป็นสวนหิน เพิ่งวาดแบบเสร็จเมื่อคืนนี้เองครับ ก็จะให้ชม สักหน่อยนะฮะเป็นขวัญตานิดนึง ว่า จะได้ทราบว่า ขั้นตอนหรือในภายภาคหน้าเนี่ย Kuanphana Garden เนี่ย จะเป็นสวนออกมา หน้าตาเป็นยังไงกันแน่ลักษณะแบบไหนต้นไม้หลากหลายนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะลงไม้ดอกนะครับ จะเป็นลงไม้ยืนต้นแล้วก็ไม้ประดับ ที่เป็นไม้ใบก่อนนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นสวนหิน นะครับสวนหินนะฮะ ท่านจะเห็นเนี่ยคือเวิ้งตรงเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยที่เขียนแบบไว้เนี่ยเป็นลำธาร นะครับ แต่ตอนนี้เป็นสวนหินแล้วครับ นะฮะดูนะฮะ เป็นสวนหินแล้วครับ